สวัสดีค่ะแฟนๆเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะพาทุกคนนะคะมาเล่น surfskate นะคะ ที่สนาม เจริญสุขมงคลจิตนะคะ ซึ่งสนามนี้นะคะอยู่ข้างๆสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบ5 โมงแล้วนะคะ จะรู้สึกว่าบรรยากาศดีมาก แดดร่มลมตกนะคะ ก็ สนามแห่งนี้สนาม surfskate ตรงนี้นะคะ ถ้าหากทุกคนนะคะมาถึงแล้วนะคะ หลังจาก เข้าจุดหลังจากจอดรถแล้วเนาะแล้วก็เดินเข้ามานะคะ ก็ให้เดินมันจะมีจุดตรวจนะคะ ลงทะเบียนอะไรอย่างนี้นะคะ วัดอุณหภูมิ แล้วก็วัดอุณหภูมิเสร็จให้เดินมาตรงมาอีกนิดนึงจะสังเกตได้ร้าน KFC นะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็เลยมานิดนึงแล้วก็ให้เลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวาไปอีกนิดนึงก็ให้เลี้ยวขวามาอีกนะคะ แล้วก็จะเดินเดินเดินมานะคะ ก็จะมาเจอเซเว่นนะคะแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะมองไปข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นมีเจ้าหน้าที่คนนึงนะคะ นั่งอยู่นะคะ ก็ให้เดินไปสอบถามได้นะคะ คือตรงนั้นนะคะคือจะเป็นกรวยสีแดงเนาะแล้วก็จะเป็นจุดทางเข้า เพื่อที่จะมาสนาม surfskate แห่งนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนที่มานะคะจะต้องมีอุปกรณ์
คือ
หมวกกันน็อกนะคะ คือต้องมีเลยนะคะ ถ้าไม่มีเขาไม่ให้เข้าแต่ว่าคนที่ไม่มีก็ไม่ต้องไปเสี่ยงเงินนะคะ ก็คือสามารถ
ยืม
ยืมนะคะที่เจ้าหน้าที่จุดตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็เล่นเสร็จก็เอามาคืนนะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราสองคนก็ ไปถอยมา <laughs> ตอนแรกไม่รู้ว่าเขารู้แหละเนาะแต่ว่าก็คือก็อยากมีเป็นของตัวเองละกันก็ยังไงก็เตรียมมาให้พร้อมนะคะ ตอนนี้ก็
ใช่
อากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนอยากให้ทุกคนมานะคะ ก็นี่ค่ะ แล้วก็สนามแห่งนี้นะคะ ก็ที่ทุกคนเคยได้ยินแหละ ก็คือจะเป็นสนามปั่นจักรยานเนาะ
อ่า
สนามเจริญสุขมงคลจิตคือจะเป็นสนามปั่นจักรยาน คือมีคนมาปั่นเยอะมาก แต่ว่าไม่ใช่บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้จะเป็นสำหรับเล่น surfskate นะคะสำหรับปั่นจักรยานก็จะไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือเดินเลยจากที่จะเลี้ยวมาที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนนะคะ
มี นี่ด้วยสนามเด็กเล่นด้วย
ใช่ สนามเด็กฝึกหัดเล่น
มีหมดไม่เด็กปั่นจักรยานเด็กเล่น
ได้ไหม
surfskate
ใช่
อะไรทุกอย่างเมื่อกี้เราเก็บภาพมาหมดละ
ใช่จ้ะตอนนี้คือ
แล้วข้อดีของตรงนี้นะอย่างที่บอกเห็นไหมครับ
ใช่ค่ะเขาก็จะมีตะข่ายนะคะกันแบบว่า
ไม่ร่วงแน่นี่ขอโทษนะครับเนี่ย
น่าจะมีคนเคยร่วงลงไปแล้วนะคะแต่ถ้าระดับขนาดนี้ก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าถึงสูงขนาดนั้นร่วงลงมาก็คงจะต้อง
นี่มีการป้องกัน
ถอดใจเนาะเพราะไม่รู้จะเข้าไปยังไงนะคะ ก็
นี่
เดี๋ยวเราสองคนจะไถ surfskate พาทุกคนไปชมบรรยากาศของสนามเจริญสุขมงคล
เฮ้ยบรรยากาศดีมากตรงนี้
จิตแห่งนี้นะคะ ใช่บรรยากาศดีมากแล้วเผื่อเราจะได้เห็นอ้าวไม่ทันเลยค่ะ เครื่องบินลงแล้วนะจ๊ะ
เอ้ย
คือดีโอ้ย
ดู
อันนี้คืออะไร
คือน้อง
อายมากเลย
คือตรงนี้มันเป็นเนินนะตอนก่อนขึ้นมา
ใช่ คือหอบอะสองคนนี้หอบเดินขึ้นมา
แล้วก็เป็นเนินขึ้นมาจนถึงตรงนู้น
ใช่
ถึงจะราบเรียบ
ด
ไปู
ท่าทางแล้วเราอาจจะต้องถือไปก่อน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวนะคะ เดินทาง ที่เราถือบอร์ดแล้วจะมาไถบอร์ดแล้วนะคะ
อ่ะ
เหนื่อยมากเลย
บอร์ดของคุณก้อยจะเป็นบอร์ดนกนะครับ oxelo carve 540 ใช้งานดี
<laughs> ไม่ได้เล่นนานมาก
เปลี่ยนล้อเรียบร้อย เปลี่ยนลูกปืนเป็น Apex 11 เรียบร้อย
ค่ะวันนี้เราก็
ล้อไฟนะครับ
เอาบอร์ดมาเคาะฝุ่นเนาะไม่ได้เล่นนานมากเลยเนาะ
อ่ะ โอเค
ค่ะไปกันเลยค่ะไป ว้าว
ตัว
มันยังเป็นเนินอยู่นะบอร์ด
อ๋อเหรอ สนามบินน้องงูเห่า
อ๋อนี่มีจุดวางของ
เอาไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
เฮ้
คุณก้อยรู้สึกจะเหนื่อยๆไหมนะครับ
ไม่ได้เล่นนานอ่ะ
วันนี้การแต่งตัวของเขาจะเป็นสไตล์ เด็ก street ครับ เด็ก surf เลยครับ กระชากไวมาก ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานลอยข้ามถนน เมื่อยอาการเหมือนกันนะเนี่ยก้อย เพื่อทุกคนจะได้เห็นว่าสนามมันดียังไง โอ้เมื่อยอาการเลยวะ เขาไม่กลัวหินแล้วตอนนั้นเขา ไปล้มที่เขายายเที่ยงมานะครับถ้าใครไปดูคลิปนั้นมานะครับ คลิปเขายายเที่ยง กลับมาต้องไปเอ็กซเรย์มือ มันแตกหรือเปล่า โอ้ เห็นเครื่องบินแล้วคิดถึงการไปเที่ยวต่างประเทศจังนะทุกคน คิดเหมือนกันไหมเอ่ยสวยมากครับ landing ครับ landing ครับ ตอนขับมาเราก็เห็นเขาจอดรถเยอะแยะ
การบินไทย
เหมือนพาลูกๆหลานๆมาดูเครื่องบินมัน landing อ่ะ โอ้
ก็สำหรับจุดนี้นะคะที่เราเห็นข้างหน้านะคะก็เป็น ทางลาดชันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยว คุณเจ๋งนะคะเขาจะทำการ test trial <laughs> นี่นะคะ ต้องมีประสบการณ์เท่านั้นนะคะเพราะมัน ลาดชัน ลาดชัน แล้วก็มันก็จะโค้งๆ เดี๋ยวให้เขาลองเล่นก่อนนะคะถ้าเขาเล่นได้แล้วก็ ไม่เป็นอะไรมากเดี๋ยวอีฉันจะลงไปตามนะคะ นี่นะคะต้องมีสตาฟนะคะคอย ไปเก็บข้างหน้า <laughs> ว้า
A few moments later.
ค่ะคุณเจ๋งเป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์ความรู้สึก
อันตรายนะครับ
สำหรับ
อันตราย
เหรอทางลาดชันจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นยังไงล่ะบอกมาสิ
ก็คืออย่างเงี้ยเนี่ยมาดูจากแผนที่ ก็คือตอนลงตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่หรอกแต่พอมาตีถึงโค้งตรงนั้นอะ
อืม อ่า อืม
โค้งตรงเห็นไหมในกล้องเห็นใช่ไหม
อืม
เนี่ย
อืมอืม
ประมาณเนี้ย
อืม
มันจะเริ่มเร็วขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เพิ่มความเร็ว
แล้วตรงเนี้ยมันจะยิ่งเร็ว
อืม
เข้าใจไหม
เนี่ยคนตรงที่เขากำลังถือบอร์ดขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วมันเร็วมากแล้วเวลาการลงจริงๆของเราอ่ะเราลงตรงๆอย่างนี้ไม่ดีนะ
อืม
คือเราต้องลงเป็นตัว
มันต้องแบบ
S
curve
ใช่ไม่งั้นมันจะไม่ชะลอความเร็วไงถ้าลงแบบตรง
อ๋อ
ตรงปุ๊บ
เหมือนรถลงเนินอ่ะ
ใช่เหมือนรถลงเนินอ่ะแล้วมันจะเร็วแล้วก็ด้วย ตัวของไอตัว surfskate อยู่แล้วนะ
อืม
หน้ามันจะเหวี่ยง
อ่า
มันจะรู้สึกเหวี่ยงอย่างนี้ตลอด
เหรอ
แล้วถ้าสมมติมันปุ๊บทีเดียวเราคว่ำเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเหวี่ยงอย่างนี้แล้วเราต้องลงเป็น
อืม
curve เป็น S ไปอย่างเงี้ย
อืม
S ไป S ไปแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะตัวเองใจไม่กล้าหรอกไปถึงแค่โค้งข้างล่างนั่นก็พอแล้ว
ฉันว่าทำไมฉันเห็นแกหายไป
ก็เดินขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยอีกเหนื่อยกว่าเดิมนั่นเนี่ยไอเนี่ย
ดูทุกคน
วน วนตรงเนี้ยระยะทางมันกว้างมากเลยนะ
อืม
ไกลมากนะ แล้วเดินขึ้นมาพอลงมาชั้นข้างล่างแล้วปุ๊บไม่ไหวละ แล้วนะมันไม่มีบันไดขึ้นตรงนี้นะ มันลงไปถึงจุดตรงนั้นก็เดินขึ้นมา
อ่า
แล้วคุณก็จะเหนื่อย
ขึ้นลงทางเดียว
ไปลองก็ไปลองสักหน่อยไป
ไม่เอา กลัว
ลองไม่ผู้หญิงก็ไม่ต้องทำเร็วไงทำแบบผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ไปด้วยกันดิ
ก็ไปด้วยกันเดี๋ยวถ้าเร็วปุ๊บเรา ก็หยุด
Let's go
ถ้ารู้สึกเร็วเนี่ยโดดลงเลย ก้อยก้อยเอสมาขวางมา ขวางมาอีกขวางมาถึงเลนนี้เลย แล้วก็ขวางไปเลนนู้น
ต้องขวางใช่ไหม
แบบนี้ยังตรงอยู่นะขวางเยอะๆนะเหมือนผู้หญิงคนนั้นทำอ่ะ แล้วก็ขวางไป ขวางอีก แล้วขวางอีก เนี่ย เนี่ยเขาเลยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ๋ง โหมันจะมาทำร้ายกันเองนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวผมถือดีกว่าอ่ะจะได้ safety คุณก้อยด้วย จะบอกเพื่อนๆด้วยมันลงไง ขวางมาเลย
คือเหมือนมันต้องชะลอความเร็วอะเพื่อนๆ
เอาขวางมาอีก ย่อไว้ย่อไว้มันจะเร็วเกิน ขวางอีก ย่อไว้ย่อไว้ ตรงนี้จะเริ่มเร็วละ ถ้าไม่ไหวลงนะ ถ้าไม่ไหวลงนะ เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วกลัวเพราะตรงนี้มันชันมากอ่ะ
<laughs> ใช่ตรงเนี้ย
มันเหมือนจะขวางไม่ได้แล้วอ่ะ
มันตีโค้งด้วยไงประเด็นน่ะคือเหมือนเรารถมันจะหลุด
ป้าไหนๆแล้วก็ลองแบบคล้ายๆถือไปให้สุดก็ได้
แต่เดินขึ้นเหนื่อยนะ
ไม่เป็นไรก็อยากลองดูไหนๆก็มาแล้ว
มันต้องมาหยุดกันตรงเนี้ยตรงโค้งที่เขาบอกว่ามันเร็วอ่ะแล้วตรงนี้มันจะเริ่มช้าใหม่
เออมันเหมือนจะเลยโค้งอ่ะ
โค้งกลับไหม
ก็ลงไปทางนู้นไงอยากลงไปให้สุดก่อนนะอย่ารู้มันเป็นยังไงเฉยๆถือไปก็ได้ ไหนๆก็มาแล้ว คุณลุงนี่ก็
เขาก็จะมีเสียงเตือนตลอดนะครับว่าทางลาดชันโปรดชะลอความเร็วทางลาดชันโปรดชะลอความเร็ว
ใช่
คือมันจะมีเสียงดังตรงโค้งเมื่อกี้อ่ะโค้งที่บอกทางลาดชันโปรดชะลอความเร็วอ่ะ
มันลิงอ่ะในฉุกเฉิน1437
ขวางเยอะๆขวางเยอะๆ
ต้องขวางทุกคน อยากเล่นก็อยากเล่นนะใจไม่กล้า
มีคนมาข้างหลังมีเด็กมาข้างหลัง หยุดก่อนได้
ช้าแล้วช้าแล้ว ช้าแล้วช้าแล้ว
มาเลย
นี่มันชะลออยู่อันนี้
ตรงนี้ไม่เร็วนะตรงนู้นน่ะ ไอ้ยะ อันนั้นทางขึ้นนะครับ
ไปแล้วไฟออกแล้ว
โอเคยัง ถ้าอีกรอบเราลงแบบ ตัวใครตัวมันเลยไหม
เธอลงคนเดียวเถอะฉันไม่ลง ไปแล้วนะ
ก้อยตรงโค้งนู้นมันจะเร็วนะ ตรงนี้มันจะไม่ค่อยเร็ว ระวังด้วย <laughs> ไป
ไปให้สุดก่อนดิอยากรู้อ่ะ
ไปนี่ <laughs> อันตรายพายไปด้วย
ระวังข้างหลัง เจ๋งข้างหลัง
ว้าว
ดูให้คนให้ด้วยนะ
โอ้โหลงมาอย่าง smooth ว้าว จริงๆแล้วตอนตรงนี้จุดเนี้ยเขาน่าจะทำบันไดขึ้นตรงนี้ป่ะ
ไม่ใช่แล้วเจ๋งเขาให้มาออกกำลังกาย
เดินขึ้นไปแบบตรงๆ
ไปเถอะ
มันหลายโลนะไป ไป
ให้มันรู้ไป ว่าวันนี้จะกินยาคลายกล้ามเนื้อไหม
เฮ้ยขึ้นได้
เนี่ยมันหาตรงนี้ค่ะทุกคนที่มันมี เสียงประกาศ
อ้าว น้องๆหนูๆที่มาเล่นในจุดวงกลมตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าต้องมีผู้ปกครองดูแล
ต้องบอกก่อนว่าทางลาดชันโปรดระวัง
โปรดระวังความเร็ว เพราะว่ามันลาดชันจริงๆต้องมีผู้ปกครองดูแลนะ ก็
คือฉันไม่มาไถบอร์ดหรอกนะฉันจะมาถือบอร์ด ฉันดูแล้ว ฉันกลัวฉันไม่อยากเข้าโรงพยาบาลที่กรุงเทพ ฉันไม่อยากเข้าโรงพยาบาลที่ไหนทั้งนั้นฉันกลัว พอแล้ว แต่เขามีเจ้าหน้าที่เห็นไหมคะทุกคนเขาก็จะยืนรอ จุดสิ้นสุด
ใช่เขาเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีคนมาปั่นดูตลอดในทุกกี่นาทีอะไรของเขาอ่ะ แล้วก็
น้อง
ถ้ามีใครมีปัญหาจริงเขาจะมีรถพยาบาลขึ้นมาเพราะเขาเห็นแล้ว
อย่ามีเลยค่ะ
มาแล้วครับไฟ ไฟล้อมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆที่ดูเรามาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ฝากติดตาม ช่องเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนด้วยนะครับ เราก็มีคลิป ไอเกี่ยวกับ รีวิว surfskate เนี่ย หลายคลิปเลย อย่างคลิปแกะกล่องไอตัวบอร์ดนก บอร์ด sixty six ที่ผมเล่นอยู่ การอัดจระบี การแก้ปัญหาเสียง ก็มันมีเสียงดังอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็มีการเปลี่ยนล้อด้วยนะครับ จะมีเปลี่ยนล้อไฟแล้วก็ ล้อ orangatang แล้วก็มีไปถ่ายสเก็ตที่เขายายเที่ยง มีหลายคลิปนะครับ เดี๋ยว ขึ้นลิงก์ให้อยู่ด้านบน ฝากทุกคนติดตามของเราด้วยนะครับ เป็นพระคุณอย่างมากที่ติดตามเรา โอ้ยตอนเด็กๆไม่ใช่ตอนเด็กๆตอนประมาณ 6:30 ถึงทุ่มเนี่ยคนมาเยอะเลย
ตอนนี้
ดูฟ้าระเบิดข้างหลังทุกคน
17:48 นาทีค่ะ
อ่ะมาเลย โย โย สวยมาก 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 ฟ้าระเบิดข้างหลังสวยมาก ว้าว ตอนนี้มาถึงทางลง อีกทางหนึ่งนะครับทางนี้จะเป็นรางลาดชันแต่ว่าจะไม่เน้นโค้งนะครับ ดูคุณก้อยเขาจะ ได้จริงหรือเปล่า โอ้ว้าว โอ้ว้าว โอ้โหสวยแล้ว เร็วไป <laughs> ไม่รอดด้วยสิกล้องไม่ไหวไม่มั่นใจ เร็วไป พอก่อนดีกว่าเดี๋ยวนิ้วหักเนี่ย
ก็วันนี้นะคะก็เล่นพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 6:12 นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวได้เวลาที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ก็วันนี้สนุกมากค่ะ ก็อยากจะร้องขออ้อนวอนรบกวนนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าฝากรบกวนติดตามเพจเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนทางช่อง YouTube ของเราสองคนด้วยนะคะ แล้วเอาไว้ดูว่าครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนเล่นอะไรทำกิจกรรมอะไรนะคะ ซึ่งช่อง YouTube ของเราก็มีหลากหลายหลากสไตล์มากเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราขอตัวไปก่อนเพราะยุงเยอะมากแล้ว บ๊ายบาย
มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงที่รักจานุ่งนารำพึง คิดถึงลงครานบ้านนา ที่นี่สนามบินสุวรรณภูมิ